เปรียบเหมือนอย่างหนามที่ตำอยู่ในตีนเรา เข็มมีเต็มหมดแต่ไม่รู้จักหยิบเอาเข็มนั้นมาใช้เข็มนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ตีนนั้นก็ไม่ สามารถจะเอาหนามออกได้ธรรมะมีอยู่ทั่วไป แต่ว่าเมื่อบุคคลใดมีปัญญามีสติมาระลึก บทใดบทหนึ่งมากำกับอยู่ในหัวใจของเราอย่างนั้นแล้ว ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งใจนั้นเกิดความสงบแล้วอย่างนั้นก็เหมือนกับหนาม ที่มันออกไปจากขารู้จักหยิบเข็มจะเปื้อนขนาดไหนก็เอามาแทงเข้ามันก็เข็มไอ้หนามอันนั้นมันก็ออกไปจากขาของเรา เราก็ได้รับความสบายใจที่เคยเดือดร้อนวุ่นวายกระสับกระส่ายไม่ได้ถูกธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าไปข่มเข้าอย่างนั้นแล้ว ใจนั้นก็เกิดความสงบเยือกเย็นลงไปในขณะนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้น เราได้รับความสงบอย่างนั้นแล้ววันหลังเมื่อมีเหตุอันใดเกิดขึ้นอย่างนั้นเราก็ต้องหาอุบายอันนั้นเองเอามากำกับ กำกับใจหรือกำราบหัวใจของเราด้วยอุบายอย่างนั้นเองเมื่อจนกระทั่ง เราสามารถตั้งตัวของเราได้รู้จักวิธีประคองใจอย่างนั้น แล้วรู้จักรักษาเมื่อมีสิ่งใดมากระทบใจเรา เราก็เอาอันอันใดก็แล้วแต่ที่จะเป็นคติก็เอามาน้อมามากำหนดพิจารณาเพ่งพิจารณาอยู่อย่างนี้จนกระทั่งใจนั้นอารมณ์นั้นดับไป ใจเราอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเมื่ออยู่นานเข้านานเข้าใจนั้นก็อารมณ์นั้นก็ขาดสนิทไปเลยใจอยู่กับสิ่งอันนั้นอันเดียวอย่างนี้เมื่อฝึกจนมีความชำนิชำนาญอย่างนั้นแล้วนั่นท่านเรียกว่าเป็นสมาธิ